สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้เราก็โดนฝนถล่มครับ ตอนนี้เราก็ทำการ ย้าย ถิ่นฐานย้ายสมโนครัวครับหนีจาก ฝนครับหนีจากฝน นี่ พอดีครับเลิกงานพอดี เอาเจ้า XM มาจอดอยู่ตรงนี้แล้ว ตกแค่นี้นะ เฮ้ย ตกให้ติดแฉะได้แบบนี้ ตกมานิดเดียวไหม อู้ นี่ให้ดูครับ สวยงามมาก โอ้ถ้ามี140 2ตัวนี่ทำงานสบายเลยเนาะ ย้ายไปทำงานพวกทำงานชั่วโมงทำงานชั่วโมงเนาะ ผมว่าสบายเลยนะนี่ ดูปุ้งกีครับ ตัวนี้จะใหญ่กว่าครับปุ้งกีตัวนี้ใหญ่ แต่ว่ามันจะตื้นกว่าตัวนี้ ใหญ่แต่ตื้น มาดูว่าเขาต้องทำอะไรนะ เอ๊ะมาทำไม มาได้อยู่บ่
ได้ไหมผู้ชาย
เอา โอ้ได้อยู่ ได้สบายสบาย ต้องกดอันนี้ด้วยบ่ ต้องกดไฮลิกได้บ่ เวลาหยุดนะ
เอาให้ลมมันออก
อ๋อ กดให้ลมมันออก
คันนั้นนะครับ
ฮะ
คันนั้นนะครับ
เออ
มือเลย
ขับดีเลยคันนั้นน่ะ คันนี้ต้องเอาให้ช่างมาจูนไหมเนี่ย
นี่แหละเสร็จงานนี่แหละเอาตัวระยะ
มันเป็นไรทำไมมันจวดแท้
เดี๋ยวเอาไปตั้งปั๊มใหม่
ไปตั้งอะไรมันบ่ ฮะ
ไปเปิดปั๊มเนี่ย
ใครไปเปิด เสียออด เปิดปั๊มอะไร
ปั๊มใหม่
โอ้ พ่อแต่มันจวดแหละ
ต้องเปิดใหม่หมด
ฮะ
ตรงนี้ต้องเบิกใหม่หมด ขับเดิมๆไม่ได้หรอก
จริงบ่ เสียออดว่าขับเดิมๆไม่ได้ โอ้เช็ด
คันนู้นตกยายสุกี้เตียบ
สุดยอดนะ <coughs> เอ๊ะมันก็ลึกพอๆกันนั่นนี่ ปุ้งกีตัวนี้ใหญ่ครับ ใหญ่กว่าเยอะเลย ดู เกือบเท่า200อ่ะ มาดูคันนี้ว่ะเอา นี่ อันนี้จะเล็กกว่าครับเห็นได้ชัดเลยอ่ะ ดูอ่ะเอา เดี๋ยวผมจะยืนตรงกลางให้ดูเอา นี่ คนละเรื่องเลย ปุ้งกีอ่ะ โอ้ การออดเติมน้ำมันบ่
เอาคันไหน
ฮะ
เอาคันไหน
โอ้เอาคันนี้นี่ คันนี้ขับดีกว่า
เอ็กอะ
เออ
เอ็มไปทำไม
XM มันสวิงมันเร็ว เตะมามันจวดเลยอะ แต่นี่ smooth เลยเนี่ยเร็วด้วยคันนี้เร็วกว่า ตัวนี้เร็วกว่าเลยดักเร็วอะไรเร็วแต่ตัวนี้เร็วสวิงอย่างเดียว
กี่แล้ว
เม็นขี้ไก่
แลกไหมนี่แลกไหมนี่
โอ้ไม่เละหรอก เดี๋ยวเอวเสีย
ว่างเฉย
โอ้แรงแล้วแรง <coughs> หมดแล้วบ่ ออด หมดแล้วบ่ เหลือกี่ขีด ขีดหนึ่ง เติม ได้2 วันใช่ไหม เต็มถังได้2 วัน เต็มถัง2 วัน
ครั้งใน2 วันเหลือ1 ขีด
เหลือ1 ขีดเอา
แต่104 104ไปถึงวัน
ฮะ
104ไปถึง2 วัน
คันไหน จริงบ่ อี
ไม่ได้ประหยัดกว่า
จริงนะ
เอาตอนดูอ่ะ
ของเสียออดเพิ่งเติมบ่ น้ำมันยังเหลือเต็มถังเลย
แกเติมตอนเช้า
บ่ นี่ไงคันนี้ยังไม่เห็นเติมเลย เนี่ยคันเนี้ย เนี่ย คันนี้ไม่ใช่เติมพร้อมเองบ่วันนั้นน่ะ ไม่นะ เติมกันนานเรียนอันนี้ เราคิดได้ไงเนาะ
ใช้ได้ครึ่งวัน
โอ้ยังใช้ได้ครึ่งวันเลยนะ
ตอนแกเติมเมื่อตอนเช้านิดนึง3-4 กิโล
ซีออสแกไปโยนนั่นไง
แกมาเกือบเที่ยงแล้ว แกไม่ค่อยได้ทำงานเนาะ
บอ <laughs> จารอ็อดบอกว่า <coughs> มาร์คทีประหยัดกว่าครับ
อยู่กับชอบ
โอ้เหม็นขี้ไก่มากเลยครับ ฝนตกมาแบบนี้ยิ่งเหม็นเลย มาเลยมาเติมน้ำมันเลย เติมน้ำมันครับเติมเชื้อเพลิงก่อน น้ำมันเรามีเพียบ โอ้ โอ้เหม็นขี้ไก่มากเลยท่านผู้ชม โดนฝนมาอย่างนี้ยิ่งเหม็นเลย
ทางน้อย ทำอะไร ทางเลยยืมแบบหน่อย แบตอยู่ฝั่งไหน
XM แบตอยู่ทางไหน
ฮะแบตเจ้าอยู่ฝั่งไหน เจ้า รู้ว่าให้ยืมใส่ ให้เขาใส่ มันบ่ฮอด
โอ้ผมตายไปแล้วแต่ตีกันรอด ตามที่ลูก
เติมกูว่าไม่เจ็บ
ไม่รู้
รวยรวยรวยมาก
คีบตัดเทเลอร์ละมอดแบตได้นี่
ก็คนของผมหมดแล้ว
ฮะ
ของผมหมดแล้ว
ถึงไหมล่ะ มุนมานี่ไหม ไปถึงหรอก อย่าเมื่อทิศ
นะ
เทศได้กี่เที่ยวเทศ10
สอง
21วันนี้ได้เยอะแท้
ผมไม่พูดถึงเช้าเลย
ออกไหมล่ะ 12หรือ24นี่ เอา ไปยัง ไปยัง
ไม่มา
ไอ้กีบโดน24หรือเปล่า
ไม่มา พ่อเกอร์
ที่ไฟ
ไปเถอะ
ฮะ
รอ
ไปไหม ไปยัง
มาเนี่ย
ฮะ
รอมาอยู่
ไปไหม เดี๋ยว เอา ไปแล้วไปแล้วฟอด
ไปด้วยไปด้วย งานเจ้าหัน
เบรกใส่สายมันหักอ่ะ
เราไปกัน เราไปไป เอามันไหลกี่ไหลเปิดแต่ว่า
แล้ว
เปิดไหมวะ
ไปกันแดง ตาแดงเลย
200 ลิตร ตักได้2 วันครับ
โอ้
ถือว่าประหยัดอยู่
เปิด
ไปแล้ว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 ปึ๊บ โอ้ มันดับเองบ่ ฮะ
ตรงนั้น
ตั้งเวลาบ่ กี่นาที
แล้วแต่เรา มีสิทธิ์เลยมั้ง
อ๋อ
เรื่องระดับ
ดับเองอัตโนมัติ
จะรถก่อน
ฮะ
เรือจะรถสักวัน
เดี๋ยวถามสิออสก่อนให้ผ่อนไหม <laughs>
ซื้อมาคู่อีกคันหนึ่งนะ
ฮะ
ซื้อมาคู่อีกคันหนึ่ง
ก็ เองก็มาขับคันนี้วะให้จารย์ออสมาขับคันนี้
เปลี่ยนกันเลย
เปลี่ยนกันวันหนึ่ง
ใกล้เสร็จร้อยมาไว้กับตะวันเลย โอ้ เลย
<laughs>
บอลแล้วก็บอลวิ่ง เล่น ถ้ามันจับแล้วจับเลยคือจับไม่ได้
ถ้ามาขับอันนี้ฮะ ถ้าจับอันนี้แล้วมาจับคันนี้นี่อันนี้เก่ามากเลยเนาะ
ผมมาขับแล้วผมกลับไปขับไม่ได้เลย
ถ้าเครื่องถัง
ครึ่งทางบ่
สองทางเลย
มันก็เต็มเลย
แต่ว่ารถคันนี้มันใช้200
เจ้าก็ยุบ
ลิตร
ยกไปยกมาอยู่นี่มันจะพอแล้วเจ้า
เออ
ดูดีดูสิ
ทำที่สวยครับ
อ๋อ เสียงนี้ ไม่ใช่เสียงใคร เสียงของเสียนุ้ยบุรีรัมย์
หยุดงานแล้วใช่ไหมนี่
ฮะยังเดี๋ยวเติมเสร็จจะไปลุยอีก
หยุดงาน เอาอีกอ่ะ <laughs> เห็นไอ้โทรหนึ่งบอกว่าหยุดแล้ว5 โมงแล้ว
ฮะ
โทรหนึ่งบอกว่าพอแล้ว
ยังจะให้ลงไปวิ่งดินอีกได้นี่
อ้าววิ่งอีกครับ
ไปดิฟโชว์หน่อย
โอ้เจ๋วเลยครับ
<laughs>
เอามาดู
เนี่ยเลือดมาแล้ว
ใจเลื่อนมายัง
เออลืมเอามาเว้ย
เอาเรากุญแจเลื่อนดูดินี่
เฮ้ยอะไรเนี่ยพี่
เปิด
รั่วแล้วรั่ว นี่คืออะไรพี่
กัดเจนทำไมเลยวะ
เครื่องอะไรอ่ะเครื่องดูด แบบนี้เลยใช่ไหมนี่
ดูดน้ำมัน ครับ
ดูเลยเด้อเดี๋ยวเต็มหน้าสองหลัง
โอ้ย มาดูเครื่องดูดน้ำมันสบายมากเลยครับ
เอาเท่าเดิม
ตัวนี้สิ
เลยโอเลย
โอ้
อีอยู่มันละนุ่ม
เต็มเลย
เฮ้ย อีอยู่มันนะ
หมดเลย
จะใช้
วัดดี
แบตเตอรี่12 โวลต์นะครับ
เสร็จไหมน้ำมันคนนี้
ไปดูเลย
เสร็จคนนี้กำไรหมดแล้ว
ฮะ นี่นะเท่าไหร่นี่
ฮะ
นี่เท่าไหร่
หมื่นกว่า
ฮะ
60,000 กว่า
60,000
แล้วของผมเอามาก็20,000แล้วก็เอารถดำออกไปอะไรบ้าง ก็วาง อยู่จ้องที่บนเริ่มนะ
ฮะ
อยู่จ้องที่มะนาวแน่เนาะ หมดเลย
หมดดิ
เยี่ยมต้อง
นี่มันเหลือกี่ถังนี่
4-5 ครั้ง 4 ครั้ง
เหลือแต่ทางปิ้ง
สู้สีน่ะจะเซ็ตก็ไม่เซ็ต
บอก
ไม่เซ็ตดอกน้ำมันกิน
ดูหลังเลิกงาน เช็คเที่ยวครับ มามันทิว
รอย
มารถนะ อ๋อโม่ไปไหน ไม่บอลดำนะ
เอ้ย
อ๋อ
นู่ ก็ได้รถดำไปแล้ว
อันนี้โม่ไปไหนอ่ะ
อันนี้ได้รู้อันได้จ้าโอ้ย
บอลจ่ายได้เนาะ จ่ายนะ
มันเคยเมียน
ได้โรยนะ
เดินรถไปข้างโรง
เมียนเลย
เอ้ย
อ๋อ
มีแต่นี่แต่ตะเน
ประมาณทิว
6 4 คะแนนมันเร็ว
6 7
เวียนไอ้เต้าไอ้ตนู
ไปแล้วนะ
อ๋อ
6 7
ไอ้ตรูด
9 6 7ร้อยนี่เลย
ใครเอ้ยตรูด
ไอ้ที่ 6 8
ถ้า63
ที่ 6 8เนี่ย
นู่นก็ได้รถดำไปเนาะ ลุงเราได้นู่นลุง
เราว่าที่6 8 เก 6 7
โอ้ยเรียกกอเราจำเลย
បាទខាងក្រោមសັບ
ถูกหวยถูกหวย
52 ប្រាលេខ52នេះក៏ទិញត្រាអានអានมันใจមកម្ដង
เราเบอร์เลย
ហាប់5ឆ្នាំហើយមិនម៉ែមិនចេញ
ลิงเบอร์
มันจะเลยเบอร์เลย
เอ้ย ในนาจับตัวเอ้ยไรเรื่องการงานการโอย
เช็คเที่ยวครับเช็คเที่ยวตอนนี้
ไรนักว่าวไรนักเอ้ย
ฝนตกพรุ่งนี้ก็
ฝนจะตก
เจ้าก็ได้ของตัวแกน้ำตัว
ยังวิ่งไม่ได้หรอกสายๆนั่นแหละ
จักเที่ยว เรียกก็20 22มันก็ถึงตัวไปละ 32
เยี่ยมเที่ยว งั้น
ปากบอกกิน
เจ้าลงไปยัง ลงไปยัง
อะไรของไป
ฮะ
ขับปากขับยังก็
ลงนั่นน่ะ
ปากกับปูไปเลย
ผมว่ามันติดลงไปยัง
อ่านแกรถเนาะ
โอ้รถทหาร ที่จอดเบิ่ง
ยี่จอดไป จอดรถสาม
จอดเบิ้งผู้ใด ไปนึกว่าจอดเบิ้งผู้สาวขาสั่น
อืม
ติดอยู่ติดหน่อย
ติดหน่อย มันอยู่ตรงไหนผู้สาว
กูเอ็มเลย
รีสอร์ทนะ
เตะแล้วเตียบอลใหญ่จากอีกตัว
ฮะ
รถตุกน้อง
น่าน้องน่ะ
รองวัด
มอไซค์
อาสังเรียกันกรอยสระนั้น เรียนตลอด
แต่มารถโอย
คนเจ้าเราลงโค้งเนาะที่ลงสายโอ้โหแนวอ่ะ
เอ้ย
ยายโจไหม
พอยืนซ้อนนะแสดงใจอย่างนู้นนะ
เจ้า
จิตใจทุกอย่างชีพแต่กี่โมง
ฮะ
อ๋อ
จำอยู่อ่ะ
ฮะ
จำอยู่
พอยืนซ้อนใจ
ตัง รวมตรงนี้เฮ้ย
ทองเวียน
ฮะ
อ่ะมเงินรำ รวมตรงนี้
เอ๊ะ
รูม
พอยืน
ก็ยมมดตะมัด ก็โอ้ยกินแต่มัด นี่ใจ
โน่
อาตู จะมือยมบ้านมานเที่ยวเยอะขึ้นตูน
เออเจ๊เนี่ยทาละ บ้านเนี่ย
แม่เอาเรื่องอะไรตำรวจจะรู้
นี่เป็นบ้านมานเที่ยว
หึ
ยอดนี่เงิน15,000 15,000
พยายามรถ
15,000
15,000มันได้กี่เที่ยว
เจ้า15,000ก็
ฮาน
มาเที่ยวมารวยไปสิ
เดี๋ยวอะไรนะ
รวยเอา
ฮะบอกฮะ
รวย
ฮะ
กี่ได้ไง
ฮะในนาใจเลย
ฮะเอ้ย
มันดิ่ง ก็กระยุมโอยไปไหน
ใส่โอยเบอร์เส้น
ไอ้เจ้าเบอร์สันตบาน
เจ้าเบอร์เส้น
หน่อย
เรียบร้อย ก็เป็นลาย
จะทางไกลนะ
ฮะ
ทางไกล
เอาไว้เลย
น
มันนอนบ่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเตือนไอ้ไหน